สวัสดีครับ FC และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับวันนี้เอา Huawei Y6p 2020 นะครับติดล็อกหน้าจออย่างที่เห็น เอามาฝากกันนะครับปิดเครื่องไปวิธีการแก้ เข้าโหมด Wipe Data นะครับปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มปิดเปิดพร้อมกัน รอจนกว่าเครื่องจะติดขึ้นมา นับไป2วิแล้วปล่อยมือ แล้วปล่อยมือตัวนี้นะครับ อยู่เฉยๆจนกว่าหน้าจอจะมืดลงนะครับ นี่หายจากหัวเว่ยไปแล้วอย่างนี้เมื่อหน้าจอมืดลง นิ้วที่เรากด ปุ่มเพิ่มเสียงอยู่คือปุ่มบวกนะครับเราปล่อยนิ้วได้เลยนะครับนี่ ปล่อยนิ้วแล้วจะขึ้นมาเห็นไหม ขึ้นมาเป็นหน้า Wipe Data Factory Reset วิธีการครับ เราจะมาเลือกคราวนี้ ง่ายๆนะครับ มันจะไม่มีคำว่า Wipe Data นะครับ ให้ดูบรรทัดที่2นะ แล้วแตะเข้าไปเอาไปอ่านดูให้หมดแล้วเข้าไปบรรทัดที่2เสร็จแล้วคราวนี้ เรา เลือกการเข้าไปเพื่อจะรีเซ็ตนะครับ เลือกบรรทัดนี้เข้าไป เห็นไหม มันก็จะรีเซ็ตไป1ตัวเสร็จแล้วเราไปที่ format นะ คราวนี้มาที่ format เราจะต้องเขียนคำว่า yes นะครับ ข้างบนเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราเขียนคำว่า yes แต่เดี๋ยว นี่เสร็จแล้วให้ดูนี่เห็นไหมแล้วก็ถัดไป มันก็จะทำการ format ตัวเครื่อง เองอัตโนมัติของ Huawei นะ ค่อนข้างจะดูเหมือนง่ายๆนะครับ แต่สำหรับบางเครื่องแล้วจะไปติดเมลแต่เครื่องนี้ยังไม่รู้ป่ะว่าจะติดหรือไม่ติดมาดูกัน นี้ก็รีเซ็ตไปเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาที่รีบูตนะครับ วางเครื่องไว้ใช้เวลาการบูตนานนะครับ ปั่นหูหายเลย โอเค พอบูตหน้ามาเสร็จเรียบร้อยผมตัดภาพมานะ เลือกภาษาไทย จะได้เข้าใจง่ายถัดไป ดูลุ้นกันครับตัวตอนนี้ไอ้เครื่องนี้มันจะติดล็อก Gmail ไหม ถัดไป ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ไปอย่างอันนี้เอาไว้ทีหลังนะครับไว้ทีหลังผมยังไม่ทำตามเขาไว้ภายหลังหมดเลย เสร็จเข้ามาตรงนี้ตั้งค่าเครื่องใหม่ โอเค เอาจบงานครับขอบคุณมากคลิปนี้มาฝากกันสำหรับ FC ทุกท่านสวัสดีครับ